คอลลาเจนที่ผิวใสเล่นแสงสู้แดดมาก
ทุกคนวันนี้ก็คือมากินคอลลาเจนโชว์นะคะ เป็นของตัวนี้เลย Naked White Collagen ของแบรนด์ Daring and Co บอกได้เลยว่าเป็นคอลลาเจนที่ซื้อมากินตามแม่ตุ๊ก คือทุกคนจะเห็นใช่ปะว่าทุกวันเนี้ยแม่ตุ๊กสวยขึ้นทุกวันแบบสวย ก็คือแม่ตุ๊กป้ายยาอะไรเราก็ตามตามหมดเลยค่ะ ก็คือของ Daring and Co นะคะ เขาจะมีทั้งหมด สอง แบบนะคะทุกคน กล่องแรกก็คือกล่องสีม่วงตัวนี้เลย ชื่อว่า Naked White Collagen นี่จะเป็นแบบเยลลี่ค่ะทุกคน หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เลยเนาะ จะเป็นซองแบบนี้ ส่วนกล่องสีแดงตัวนี้นะคะ น้องเขาคือ Naked Collagen ที่เป็นแบบผงชงค่ะ หน้าตาน้องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ซองสีชมพูน่ารักมากๆ ในกล่องเขาจะมีมาทั้งหมด สิบสอง ซองนะคะ ส่วนตัวนี้จะมีทั้งหมด สิบ ซองค่ะ ซึ่งคอลลาเจนสองตัวนี้นะคะ เขาเป็นคอลลาเจนกันแดดทุกคนที่จะทำให้ผิวของเราใสขึ้น แล้วก็ช่วยสู้แดดได้ดีมากๆ
อันนี้คือลองชงทานจริงมาสัปดาห์หนึ่งทุกคน จะบอกว่านอกจากตัว Naked White Collagen นะคะ เขาจะช่วยเรื่องของผิวแล้วนะ รสชาติเขาก็โอเคเลย คือกินง่ายนะคะ ไม่คาว ที่สำคัญก็คือเขาไม่มีน้ำตาล แล้วก็ศูนย์แคลอรี่ กินได้ไม่ต้องกลัวอ้วนเลย อันนี้ฝ้ายก็จะสลับทานไปนะคะ ทั้งสองตัวนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะทานตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน ผลลัพธ์หลังกินก็จะรู้สึกได้เลยว่าผิวใสขึ้นนะคะ แล้วก็สู้แดดได้ดีขึ้นมากๆ
แล้วจะเห็นจากคลิปของแม่ตุ๊กอะเขาบอกว่าแบบเขาแต่งหน้าน้อยลงนะทุกคน เพราะว่าผิวเขาสุขภาพดีมากขึ้น คืออันนี้บอกเลยนะว่าเชื่อ เพราะว่าหลังจากทานอะรู้สึกว่าผิวอะเขาแบบเล่นแสงมากขึ้น บางวันที่เราไม่แต่งหน้าก็ไม่ได้ดูโทรมเลย สรุปก็คือตัวนี้เขาเลิศค่ะทุกคน เขาช่วยเรื่องของผิวเนียนกระชับ แล้วคือก่อนหน้านี้เรามีสิวที่คางอะค่อนข้างมากนะคะ ตอนนี้ก็คือจางลงไปเยอะอยู่ ผิวก็แบบเนียนใสฉ่ำไปค่ะทุกคนตามตามให้ดูแล้วบอกเลยว่าไม่เสียเงินฟรีแน่นอน Naked White Collagen ของ Daring and Co กล่องละ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น
สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop ได้เลยนะคะ